ครับ สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจร้านเดชพลคาร์แคร์ ร้านเดชพลคาร์แคร์ของเราให้บริการเกี่ยวกับการล้างรถนะครับ แล้วก็จะเป็นล้างธรรมดาหรือล้างพรีเมียมที่ร้านเรามีบริการนะครับ แล้วก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เฟืองท้าย แม้กระทั่งทำเกี่ยวกับระบบแอร์ ระบบช่วงล่าง แล้วก็ทำเกี่ยวกับเครื่องยนต์บางส่วนนะครับ ลูกค้าสามารถมาใช้บริการทางร้านเราได้นะครับ ทางร้านเรายินดีให้บริการ มีทีมงานที่ให้การดูแลอย่างเชี่ยวชาญครับ แล้วก็รถยนต์ของท่านจะออกไปได้คุณภาพแน่นอนครับ ทางร้านเราก็ตอนนี้มีแบรนด์น้ำมันเครื่องอิเดมิสึนะครับ ซึ่งมาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นแบรนด์น้ำมันชั้นนำ ซึ่งตอนเนี้ยทางอิเดมิสึเขาได้มีนวัตกรรมนาโน เป็นน้ำมันเครื่องชนิดใหม่เข้ามา ทางด้านนี้จะเป็นกลุ่มน้ำมันเครื่องเบนซิน เริ่มตั้งแต่เบอร์ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ นี้นะครับ จะเหมาะกับรถอีโคคาร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นพวก Honda Jazz หรือว่า Nissan March Mitsubishi Mirage Attrage ส่วนตัวนี้เบอร์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ จะเหมาะกับรถขนาดกลาง เช่นรถ Honda Civic Toyota Altis ส่วนน้ำมันเครื่อง ไอ เอฟ จี เจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นใช้ในกลุ่มของ Honda Accord Camry แล้วก็ Benz บี เอ็ม นะครับ น้ำมันเครื่อง สาม ตัวนี้จะเป็นในกลุ่มของเบนซิน เป็นนาโนเทคโนโลยีนะครับ ส่วนมาทางฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มดีเซล เอ่อ จะเป็น ไอ เอฟ ดี เจ็ด เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ จะทำให้รถยนต์ได้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ คนที่รักรถทั่วไปก็ผมแนะนำเป็นตัวกลุ่มด้านบนเลย พวกนี้จะเป็นน้ำมันสังเคราะห์ร้อย มันจะทำให้เครื่องยนต์รีดประสิทธิภาพได้มากครับ รักษาดูแลเครื่องยนต์ยอดเยี่ยมเลยครับ ครับ สุดท้ายนี้ผมก็ฝากร้านเราหน่อยนะครับ ร้านเดชพลคาร์แคร์ ร้านของเราอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงโชคชัยครับ ก่อนถึงแยกโชคชัย อยู่ตรงข้ามกับเซเว่น แล้วก็เยื้องๆกับอเมซอนหาไม่ยากหรอกครับ หรือไม่ก็เข้าไปใน Facebook พิมพ์เพจร้านเราชื่อว่าเดชพลคาร์แคร์ ทุกท่านก็จะเห็นร้านเราครับ ยังไงก็จะเจอผลงานเราลงไว้ตลอดต่อเนื่อง ร้านเรามีบริการล้างรถนะครับ จะเป็นล้างธรรมดาหรือล้างพรีเมียม แล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีเกี่ยวกับทำเบรก แล้วก็ทำช่วงล่าง ทำแอร์นะครับ ใครสนใจก็ทักมาในเพจ หรือจะโทรมาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด ได้ครับ ร้านเดชพลคาร์แคร์ของเรายินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ